ความหวาดวิตกจากการลุกคืบของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในการใช้ประโยชน์จากพื้นที่สายแร่ลิกไนต์ทั่วประเทศทำให้ชาวบ้านจากพื้นที่ต่างๆลุกขึ้นมารวมตัวกันเป็นเครือข่ายประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากเหมืองแร่ประเทศไทยมีการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กันอย่างสม่ำเสมอโดยใช้เหมืองแม่เมาะจังหวัดลำปางเป็นบทเรียน และพบว่าท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำเหมืองยังมีผลประโยชน์จำนวนมหาศาลเข้ามาเกี่ยวข้องจึงเป็นการบ้านที่ชาวบ้านกับหน่วยงานในท้องถิ่นต้องช่วยกันวิเคราะห์และตัดสินใจให้ถี่ถ้วนระหว่างผลได้ผลเสียว่าจะคุ้มค่าเพียงใด
การเปิดเหมืองแร่เนี่ยมันต้องมีผลได้อยู่แล้ว แต่ผลได้กับผลเสียเนี่ยมันคุ้มกันหรือไม่ยังไง
ไม่คุ้มนะครับ คือผลได้จากการเปิดเหมืองสร้างโรงไฟฟ้านะครับส่งถ่านลิกไนต์กับโรงไฟฟ้าเนี่ยผลได้ก็คือการผลิตไฟฟ้า นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เรียกว่าค่าภาคหลวงแร่ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยชาวบ้านจะได้ก็คือเรื่องของการพัฒนาชุมชน ของโรงไฟฟ้า และเหมือง เช่นถนนหนทางสาธารณประโยชน์อะไรต่างๆ แต่ผมเคยถามกับทุกคนว่า ถ้าสมมติว่าถนนที่แม่เมาะนี่ราดด้วยทองคำ อาหารที่เรากินนี่ผสมด้วยเพชร แต่ในขณะเดียวกันประชาชนในต้องนอนแบบอยู่กับที่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นี่มันคุ้มไหม ชีวิตของคนมันมีค่าเพียงแค่เงินเหรอ วิถีชีวิตที่แม่เมาะทำไมมันต้องเปลี่ยนไปหมด อย่างนี้ครับ อย่างเช่นน้ำก็เปลี่ยน กุ้งหอยปูปลาหมดเลย อากาศก็เสีย ผลไม้รากไม้ที่เคยปลูกได้ก็ไม่คุ้ม มันคุ้มไหมกับเงินที่เราได้มา แม้แล้วอย่าคิดว่าพระข้าพระหลวงแร่นี้เราจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าเราไม่ลุกขึ้นสู้ ที่ตำบลบ้านดงตรงนี้นะครับเราได้รับผลกระทบอย่างจังเลย กว่าเราจะได้เงินค่าพระหลวงแร่เราต้องสู้นะครับสู้อยู่2 ปี กว่าเราจะได้เงิน20 ล้านที่จะร่วมมาพัฒนาตรงนี้เนี่ย เมื่อไม่กี่วันเนี่ยที่เราสู้กันเนี่ย เราก็ต้องสู้กันถึงขนาดต้องไปนอนกลางดินกินกลางทราย เห็นไหมครับไม่ใช่เขาจะให้เราเฉยๆเงินกองทุนพัฒนารอบโรงไฟฟ้าเราต้องเสียชีวิตคนไปเท่าไหร่กว่าจะเกิดตรงนี้มา แล้วไม่ใช่ว่าตายไปแล้วจะเกิดได้ง่าย สู้กันเป็นปีกว่าจะได้เงินตรงนี้มาเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อแล้วครับว่าเขาจะให้ เขาให้ถ้าเราสู้ แต่ถ้าเราเฉยก็ไม่มีสิทธิ์บอกได้เลย
บทเรียนจากชาวบ้านแม่เมาะสะท้อนให้เห็นถึงความไม่จริงใจในการช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนและความไม่เป็นธรรมในสังคมเพราะผู้เดือดร้อนจำนวนมากถูกทอดทิ้งให้ต่อสู้ตามลำพัง
ในส่วนของผู้ป่วยมีการเยียวยาไงเนี่ย ยังไม่ได้มีหน่วยงาน หมายถึงว่าแพทย์ที่เกี่ยวข้องเข้ามาเลยค่ะพวกเราก็ผลักดันว่าให้มีการจัดตั้งโรงพยาบาล จัดตั้งโรงพยาบาลเฉพาะทางขึ้นแต่ตอนนี้อยู่ระหว่าง ก่อสร้างได้มา30 ล้านบาทเมื่อปีที่แล้วนะคะโดยรัฐบาลอนุมัติงบประมาณมาให้ค่ะ แต่ว่า ผู้ป่วยเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะรอ โรงพยาบาลได้ก็จะเห็นว่ามีการทยอยเสียชีวิตไปค่ะ
เนื่องจากทุกอย่าง มันจบไปครึ่งทางแล้วเนาะ ปัจจุบันก็ยังเหลือในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วย อย่างเช่น ทำอย่างไรผู้ป่วยที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยมีอาชีพในลักษณะของผู้ป่วยสามารถทำได้ ช่วยตัวเองได้ ทำอย่างไรให้เขาไปหาหมอ ที่ เรื่องของหมอนี่ก็เหมือนกันนะครับ ยาเนี่ยที่ได้รับเนี่ยมันจะแตกต่างกับคนปกติ ยาของผู้ป่วยที่เป็นโรคระบบทางเดินหายใจจากการมลพิษเนี่ยมันจะเป็นยาจากเมืองนอกทั้งสิ้นของไทยเราไม่มีนะครับเป็นเมืองนอกทั้งหมดและแพงมาก สถานที่ที่ของภาคเหนือที่เราที่จะตรวจรักษาเรื่องนี้โดยตรงได้เนี่ยก็คือที่โรงพยาบาลศรีพัฒน์ที่เชียงใหม่เท่านั้นที่อื่นไม่มี และปัจจุบันนี้ มีข่าวดีมาครับตอนนี้ ก็คือที่โรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์ เริ่มที่จะสามารถจ่ายยาตัวนี้ได้ ให้กับผู้ป่วยแต่ราคาแพง แพงหน่อย นะครับ ปกติชาวบ้านจะยากนิด ที่จะเข้าถึงยาตัวนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นหลักฐานชัดเจนก็คือตัวผมเองแหละครับ ผมไปตรวจที่โรงพยาบาลศรีพัฒน์นี่3 เดือนต่อครั้ง ค่ายาผมเดือนค่ายาต่อครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 20,000 ต่อครั้ง ถามว่าชาวบ้านอยู่ได้ไหมล่ะ เอาเงินที่ไหนไปหาหมอในครั้งละ 20,000 ไม่มีทางหรอก เราก็เลย จัดทำเป็นโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยตรงนี้โดยอาศัยเงินจากกองทุนพัฒนาระบบโรงไฟฟ้า
หากย้อนกลับไปได้ชาวแม่เมาะยืนยันว่าจะไม่เอาเหมืองแร่ลิกไนต์เพราะสิ่งที่ได้ไม่คุ้มเสียทั้งยังต้องเสียเวลาต่อสู้ยาวนานกว่าจะได้รับการชดเชยและเยียวยาในความเสียหายที่เกิดขึ้นจนผู้ป่วยและคนแก่หลายรายไม่อาจรอได้ทยอยเสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนอ่ะประเทศมันต้องเคลื่อนด้วยการพัฒนาเคลื่อนด้วยพลังงานเราก็บอกว่าที่เราเดือดร้อนเนี่ยขอว่าให้ช่วยดูแลเราหรือชดเชยหรือเยียวยาพวกเราที่ได้รับผลกระทบเราไม่ได้เรียกร้องว่าคุณต้องปิดเมืองนะคุณต้องหยุดสร้างโรงไฟฟ้านะเราไม่ใช่ที่เราเรียกร้องก็คือคุณเมื่อคุณใช้ประโยชน์ทรัพยากรตรงนี้แล้วคุณก็จะต้องมาดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบซึ่งพี่มองเองว่าการไฟฟ้าเองก็มีเงินเยอะแยะมีเงินมากมายเขามีมากเพียงพอที่จะเยียวยาชาวบ้านเหล่านี้ด้วยซ้ำพี่ยังสะท้อนว่า สิ่งที่เขาได้ไปอ่ะกับการที่เขาเสียนะเขาไม่ยอมอย่างนี้ค่ะ เหมือนกับว่าคุณเอาทุกอย่างไปจากพวกเราแม้กระทั่งสุขภาพคุณก็เอาเราไปทำไมคุณถึงไม่ดูแลเราอย่างดีไม่ต้องให้เราเรียกร้องได้ไหมไม่ต้องให้เราคือชาวบ้านเขาก็อยากอยู่ปกติสุขเขาก็ไม่อยากไปทะเลาะกับใครแต่เมื่อสิ่งที่เขาควรได้แล้วคุณไม่ให้เขาเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปเรียกร้องค่ะจริงๆแล้วหน้าที่ที่คุณจะต้องให้เขามากกว่า
กว่า 30 ปีที่คนแม่เมาะต้องต่อสู้อย่างทรหดคือต้นแบบไม่พึงประสงค์ที่ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่อื่นๆรู้สึกขยาดกลัวการเข้าไปพัฒนาแหล่งแร่ของหน่วยงานต่างๆจึงเต็มไปด้วยอุปสรรคต้องใช้ทั้งระยะเวลาและงบประมาณจำนวนมหาศาลในการสร้างความเข้าใจและปรับเปลี่ยนทัศนคติของคนในพื้นที่
วิถีชีวิตของชาวบ้านที่อพยพจากเหมืองแร่ลิกไนต์แม่เมาะไปอยู่ยังที่ใหม่นะคะ ยังไม่มีความสะดวกสบายเกิดขึ้นค่ะ เนื่องจากขาดการดูแลอย่างต่อเนื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ บ้านที่สร้างให้ใหม่นั้นไม่มีห้องครัว ซ้ำบางหลังยังเจอดินทรุดตัวอีกด้วยค่ะ จนต้องปล่อยทิ้งร้างว่างเปล่าเอาไว้นะคะ ไปติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ทุกๆวันพ่อครูธีระพลวงศรีจะพยุงร่างกายในวัย 80 ปีออกมาดูสัตว์เลี้ยงและต้นไม้ที่ปลูกไว้เพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัวหลังจากอพยพจากบ้านหัวฝายตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางออกมาอยู่ในหมู่บ้านฉลองลาดเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาด้วยความหวังว่าคุณภาพชีวิตบนผืนแผ่นดินใหม่ที่ห่างไกลจากสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์และเหมืองแร่ลิกไนต์จะดีขึ้น แต่ความหวังดูเลือนลางลงทุกขณะเพราะบ้านหลังใหม่ไม่มีห้องครัวและสิ่งสาธารณูปโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ขณะที่อาการป่วยจากโรคทางเดินหายใจก็ยังไม่หายขาดและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกับหน่วยงานของภาครัฐเองก็ไม่ได้เข้ามาดูแลอย่างต่อเนื่อง
ออกมาเรามาอยู่เนี่ยเอาเรามาทิ้งมาขว้างอย่างนี้ครับนะ น้ำก็กินไม่ได้ครับนะน้ำเป็นน้ำปูนหินปูน จะแช่ข้าวหุงข้าว ไม่ได้ครับรดต้นไม้เลยไปดูที่ต้นไม้ผมปลูกเนี่ย มันจะ เป็นหินปูนเกาะหมดครับถังถึงนี่เกาะนะครับ เนี่ยจะทำไงครับ
ความรู้สึกคับข้องใจไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะครอบครัวของพ่อครูธีระเท่านั้นแม้กระทั่งวัยแรงงานก็ประสบปัญหาทั้งด้านความเป็นอยู่เอกสารสิทธิ์และการประกอบอาชีพ
ไม่ว่า สาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยในครม.บอกว่า จะต้องมีพร้อมทุกอย่าง ถนนไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม ประปาต้องกินได้ แต่ปรากฏว่าไง ไฟฟ้าไม่เคยส่งเสริมเลย งบประมาณให้มา ไม่รู้หายไปไหน หลายหมู่บ้านที่ ไม่ได้ ประปา ในล็อกพิเศษ ล็อกพิเศษจะมีอยู่หนึ่งล็อก ไฟฟ้าไม่เคยดูแลเลย ล็อกของผู้ป่วย ผมในฐานะเป็นผู้ป่วยคนคนหนึ่ง ผมของงบประมาณส่งเสริมอาชีพของผู้ป่วย ปรากฏว่าไฟฟ้าไม่เคยให้เลย น้ำ บอกว่าจะต้องดื่มได้กินได้ ปรากฏว่าตอนนี้ หินปูนทั้งนั้น ท่านพิสูจน์ได้เลยว่าไฟฟ้าไม่เคยเหลวแลหมู่ พวกอพยพเลย
จากปัญหาผลกระทบเรื่องเหมืองลิกไนต์เนี่ยก็ไม่คง คือก็รู้กันหมดอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วก็ คนที่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ทั้งหมด 493 ครอบครัวมาจาก 4 หมู่บ้านนะคะ4 หมู่บ้าน 2 ตำบล ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองเนี่ยแต่พอมาอยู่ที่ใหม่เนี่ยปัญหาที่คิดว่าหมดมันก็ยังไม่หมดด้วยเหตุว่า ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะไม่ได้ทำตามที่ตกลงกันไว้ตามมติครม.ก็จะบอกว่าพื้นที่ใหม่ของเรานี่มันจะต้องเป็นเอกสารสิทธิ์นะคะเป็นโฉนดเพราะบ้านเก่าเราเป็นโฉนดแต่มาอยู่ที่ใหม่เนี่ยมันก็ยังเป็นพื้นที่ป่าอยู่หมายถึงว่าเป็นใบของป่าไม้อยู่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้วิถีชีวิตของพวกเรามันก็เปลี่ยนไป การที่อยู่บ้านเดิมเนี่ยขนุนมะม่วง มันได้กินหมดแล้วแต่มาอยู่ที่เนี่ยมันเป็นพื้นป่าหินป่าภูเขาซึ่งมันไม่สามารถที่จะไปเพาะปลูกอะไรได้เลยอย่างนี้ค่ะมันก็ทำให้ ชาวบ้านที่มาเนี่ยมันต้องซื้อกินทุกอย่างนี่เป็นภาระที่ชาวบ้านได้รับเพิ่มขึ้นมา
ล่าสุดชาวบ้านฉลองลาด 493 ครอบครัว ซึ่งย้ายมาจาก 4 หมู่บ้านในเขต 2 ตำบล ที่อยู่ในรัศมีใกล้เคียงกับเหมืองแร่ลิกไนต์คือตำบลบ้านดงและตำบลแม่เมาะ ต้องตกอยู่ในความหวาดผวาอีกครั้ง เมื่อพบว่าบ้านบางหลังเกิดดินทรุดตัวทำให้เจ้าของบ้านไม่กล้าอยู่อาศัย จึงปล่อยไว้ให้รกร้าง